<coughs> มานะครับ เราทำการเปลี่ยนหน้าจอ แอล ซี ดี ของรถ Q-Bix ยามาฮ่า Q-Bix นะครับ ขั้นตอนแรก ถอดน็อตสองตัวข้างหน้าออกก่อน หกเหลี่ยมเบอร์หก แล้วถอด connector แล้วก็ถอดน็อตเบอร์แปด สองตัวที่อยู่ด้านใน นะครับ พอถอดเสร็จแล้วก็จะเหลืออีกน็อตสามตัว น็อตสามตัวที่อยู่ใต้จอ แอล ซี ดี แล้วก็ถอด connector ที่เชื่อมต่อจอออก ถอดเสร็จแล้ว เราก็จะไปแกะกันนะครับ นะครับ มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวอยู่ที่มุม มุมด้านล่างของจอ แอล ซี ดี <coughs> แล้วก็ถอดออก <coughs> ถอดออกให้หมดสี่ตัว คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับ ทำไว้สำหรับคน ที่ ดูไม่เข้าใจของยูทูบเบอร์ท่านอื่น ละเอียดอยู่ครับ ละเอียดมาก และยาวมาก นี่ พอถอดสี่ตัวเสร็จแล้วเราก็แกะออกได้เลยนะครับ แกะ ใช้มือหรือใช้ทวิสเซอร์หรือแหนบ แงะด้านข้างออกนิดนึง ก็หลุดแล้วครับ <coughs> เราก็แยกน็อตไว้ข้างๆ เราก็จะเห็นหน้าจอที่มันไหม้ครับ มันไหม้เนื่องจากตากแดดบ่อย ตากแดดนาน หลังจากเราแกะน็อตสี่ตัวแล้วก็แกะ cover จอออกเสร็จแล้วเราจะมีน็อตหนึ่งตัวที่อยู่ด้านหลัง ก็ถอดออก อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะล็อก cover ด้านล่าง แล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ หลังจากนี้ก็จะมีน็อตสี่ตัวที่ไข ที่ล็อกแผงวงจรกับ จอ แอล ซี ดี ไว้ครับ แล้วก็ถอดออกครับ น็อตสี่ตัว สี่ตัวที่อยู่แผงวงจรครับ แผงวงจร แอล ซี ดี ครับ ให้ดูภาพไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราไขน็อตสี่ตัวออกหมดแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นการ ดูดตะกั่วออกจากขา ขาจอ แอล ซี ดี นะครับ ที่มันติดอยู่กับที่บอร์ดนะ <coughs> ก่อนจะ ก่อนจะใช้ตะกั่วดูดออกเราต้องเอาฟักมาทา ให้ โดนขา ของ แอล ซี ดี ให้หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นตะกั่วจะละลายยาก พอละลายยากปุ๊บต้องใช้หัวแรงจี้นาน พอจี้นานปุ๊บ ไอ แผ่นทองแดงที่มันติดอยู่ที่ขามันจะหลุดนะครับ เราต้อง เอาน้ำยาประสาน มาทาครับ เพื่อเพิ่มจุดเดือดให้มัน ตามภาพเลยนะครับ หรือท่านใดมีเทคนิค ดีๆกว่านี้ก็ ลองทำดู แต่ผมจะใช้ฟัก เอามาทาขามันก่อน แล้วค่อยเอาหัวแรงจี้ แล้วก็ใช้ เครื่องดูด ดูดออก <coughs> นะครับ มาครับ จะดูดออกแล้วครับ หัวแรงจี้แล้วก็ดูด จี้แล้วก็ดูด จี้แล้วก็ดูด ไปเรื่อยๆนะครับ จี้ไปเรื่อยๆ จนหมดครับ <coughs> ให้ดูคลิปไปนะครับ ตามคลิปไปเลย ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกขา ถึงจะถอด จอ แอล ซี ดี ออกได้ คลิปนี้จะยาวหน่อย ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ หัวแรงจะจี้นาน จี้นานขาไหม้ ขาไหม้วงจรขาดนะ ถ้าจี้นาน ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ดูตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งบนฝั่งล่าง ทำให้หมดครับ พอเราดูดหมดปุ๊บเราก็ใช้ ลวดตะกั่วมาซับตะกั่วออกจากขาออกให้หมดเลยนะครับ ตามคลิปครับ ในคลิปผมเอาลวดเงินครับ ที่เป็นเงินมาดูดซับตะกั่วออก ตัวไหนที่มันยังเหลือตะกั่วอยู่เราก็ดูดซ้ำได้นะครับ ไม่งั้นเราจะถอด จอ แอล ซี ดี ออกไม่ได้ แบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกเสร็จแล้วเราก็ จะยกขึ้นได้ครับ จะแยกจากกันได้นะครับ จอ แอล ซี ดี กับจอ กับแผงวงจร หลังจากเราเอาตะกั่วออกหมดแล้ว เราก็จะยกขึ้นตรงๆได้เลย อันนี้ก็มาทำความสะอาดขามเก็บไว้ครับ คือผมซื้อจอมาเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ได้มาติดฟิล์มนะครับ เพราะว่า ติดฟิล์มมันเสียเวลา จอนี้ซื้อมา ราคา สี่ร้อย แอล ซี ดี ครับ ซื้อมาราคา สี่ ร้อย พอเราถอด จอ แอล ซี ดี ออกแล้วเรามาทำความสะอาดแผงวงจรนะครับ เราลวดตะกั่วลวดไอ้ลวดเงินมาซับตะกั่วออกให้หมด ซับออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเราดูดซับตะกั่วออกนะครับ ให้มันเรียบให้มันเป็นรูกลมๆ เพราะว่าเวลา เราเอาจอ แอล ซี ดี มาใส่มันมันจะได้สวมเข้าได้เลย หลังจากเราซับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนทำความสะอาด เอาแอลกอฮอล์ล้าง ล้างแผงวงจรครับ หรือจะเป็นสเปรย์สเปรย์ล้างแผงวงจรครับ นี่ครับขั้นตอนล้างหลังจากเราดูดซับตะกั่วออกเสร็จแล้ว เราก็ทำการล้าง ขัด ขัดฟักออก ฟักตะกั่วออกครับ มันจะได้ไม่เป็นสนิม ล้างคราบกาวล้างคราบฟักออกให้หมดนะครับ แล้วก็เช็คด้วยว่า มีตัวไหนชำรุดหรือเปล่า <coughs> ทำผ้านะครับทำความสะอาดแล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้ง ผมจะใช้แปรงกับแอลกอฮอล์นะครับล้าง แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อนใช้อะไรก็ ใช้แอลกอฮอล์กับสเปรย์ทำความสะอาดแผงวงจร นะครับจะมีสเปรย์มาแล้วก็ฉีดนะ ฉีด ฉีดเลยครับ ตัวนี้ก็จะแห้งไวครับสเปรย์ ฉีดปุ๊บแห้งปั๊บนี่จอใหม่ จอใหม่มาแล้วครับ หลังจากเราทำความสะอาดแผงวงจรเสร็จแล้วเราก็มาจะมา แกะจอออกจาก ไอ้ พลาสติกที่มันล็อก หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ เราค่อยๆแงะนะครับ ว่าเดี๋ยวถ้าแงะแรงเดี๋ยวหน้าจอแตก ตอนนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะจอตัวนี้ เผื่อถ้ามันเป็นอีกถ้ามันไหม้อีกจะได้เอาจ อเดิมเนี่ยมาสลับกันครับ แงะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็มาแงะอีกด้านหนึ่งครับ สี่มุมอ่ะ ก็จะมีที่ล็อกอยู่สี่มุม ค่อยๆแงะ ค่อยๆดันขึ้นครับ ดันขึ้นทีละฝั่งนะครับ มันก็จะหลุด อ่า แล้วก็จะยกขึ้นตรงๆได้เลย นะครับ ได้แล้วครับ ที่ ที่มันไหม้ครับ หน้าจอเก่าที่มันไหม้ แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเราซื้อฟิล์มมาติด ส่วนผมซื้อเป็นชุดเลย ง่ายดี อ่า เอา เอากล่องใหม่ มาสวมลงปั๊บ สวมลงได้เลยนะ <coughs> พอสวมลงได้เลย เราก็จะเช็คดูก่อน ว่าด้านหลังมันมีฟิล์มอะไรไหม ถ้าไม่มีปึ๊บ ก็สวมลงปั๊บ ตามภาพนะครับ กดลง ทีละทีละสองมุมนะครับ กดลงพร้อมๆกัน สองมุม แล้วก็จอเก่าก็เก็บไว้ก่อน โอกาสหน้าค่อยไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ ส่วน ส่วนจังหวะนี้เราก็จะเอาหน้าจอ แอล ซี ดี สวมใส่กับบอร์ดนะ บอร์ด เล็งขาให้ตรงรูนะ เล็งขาให้ตรงรู ขยับขาให้ตรงรูนะครับ รูเล็กๆ แต่ละฝั่งจะขาจะไม่เท่ากันครับ คือใส่สลับกันไม่ได้ครับ ขาไม่เท่ากัน ขาฝั่งหนึ่งจะร้อยขา อีกฝั่งหนึ่งก็ยี่สิบขาอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้นับครับ ค่อยๆเอา ทวิตเซอร์เขี่ยขาให้ลงรู มือก็ประคองไว้นะครับ <coughs> บางคนเขาเรียกแหนบนะ ส่วนผมเรียกทวิตเซอร์ ทวิตเซอร์ เขี่ยขา ขาของ แอล ซี ดี อ่ะ ให้ลงรู เมนบอร์ด อ่า พอลงแล้วมันจะเข้าปุ๊บเลย เสร็จแล้วเราก็วาง หาอะไรรองวาง แล้วก็เช็คขาดีๆนะ พอเราเช็คขาแล้ว เราก็เอาฟักมาทา นะครับ หลังจากเราเช็คขาแล้วเช็ค ไอ้รูมันเสร็จแล้ว ว่าไม่มีปัญหาอะไรเราก็ เอา ฟักบัดกรีมาทา ทาทาทา ก่อนเราจะบัดกรีครับ ทาทุกขาเลยนะครับ เทคนิคผมผมจะทาเพราะว่ามันจะสร้างจุดเดือด ให้ตะกั่วร้อนไว แล้วมันก็จะประสานกันไว เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแรงกับตะกั่วมาบัดกรีทีละขาทีละขาอย่างนี้นะ ตามคลิป ทีละขาทีละขา ไปเรื่อยจน จนครบนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ระวังด้วยอย่าให้ขา ติดกันนะครับอย่าให้ตะกั่ว ไหลไปชนกันนะ หน้าจอช็อตได้ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะละเอียด <coughs> ลองทำกันดูครับ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ สำหรับคนที่ชอบซ่อมชอบรื้อ เหมือนผม หลังจากทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างมันครับเหมือนเดิมนะครับ ล้างคราบตะกั่ว หลังจากบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ขาก่อน เราก็จะไปล้างครั้งเดียวเลย พอบัดกรีเสร็จแล้วเราก็ ไปเช็คดูแต่ละขาแต่ละขาด้วยนะครับ <coughs> นี่ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง บัดกรี ทีละขา ทีละขา หลังจากเสร็จแล้ว ผมก็จะไปทำความสะอาดไปล้าง เอาแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้าง ใช้แปรงสีฟัน ถูออกนะครับ อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ น่าจะลืมถ่าย ถ่ายตอนล้างให้ดูนะครับ อันนี้ผมทำความสะอาดเสร็จแล้ว หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว ผมก็จะมาลอกฟิล์มกันรอย ที่เขาติดมาให้นะ หรือเพื่อนๆจะไม่ลอกก็ได้ครับ แต่ผมลอก ลอก จะมี ฟิล์ม บางๆให้เราแกะออก เป็นฟิล์มกันรอยครับ มาจากร้านค้าเขา ที่เราสั่ง ค่อยๆแกะนะครับ ใช้เล็บแกะ ผมไม่ได้ใช้ แหนบไม่ได้ใช้อะไรแกะ ใช้เล็บเลย จะเป็นเหมือนฟิล์มโทรศัพท์เรากันรอย แกะออกแล้วมันก็เป็นด้านๆ หน้าจอด้านๆ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ cover มัน cover มันจะมีร่องมันอยู่ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ ฝั่ง ใส่ผิดฝั่งไม่ได้ พอเราสวมใส่เสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้ผมลืม ลืมไขน็อตด้าน ด้านในออกนะครับ เราคอยดูนะ เดี๋ยวผมจะ ได้กลับมาถอดออกมาใหม่ ผมลืมใส่น็อตสี่ตัวด้านใน ผมมายึดน็อตนี้เลย เนี่ย ยกขึ้นได้ ก็ได้ถอดออกเลย ลืม ลืมใส่น็อต ด้านในก่อน เราจะใส่น็อตข้างในสี่ตัวก่อนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเหมือนผมนะครับ ดูตามคลิปไปเรื่อยนะครับ ถ้าพูดบ่อยแล้วเพื่อนๆจะรำจะรำคาญ หลังจากใส่น็อตสี่ตัวเสร็จแล้วก็เอา cover ด้านล่าง เอามาประกบ เอาไขน็อตให้ครบ ตรงนี้จะมีห้าตัวครับ อยู่ตรงมุมสี่ตัว ตรงกลางตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าตัว หลังจากใส่เสร็จแล้วก็มาย้ำอีกทีนึงนะครับว่าไขแน่นยัง ไขเอาตึงๆมือนะครับ อย่าไปไขแน่นเกิน หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาเทสดูนะครับ เสียบใส่ปลั๊กดูครับ เป็นอันเสร็จนะครับ มาเทสดูนะครับ เปิดปิดเปิดไฟเลี้ยวดู หน้าจอก็จะได้อย่างนี้เลยครับ ใสๆครับ ใสๆเลยครับ เป็นอันเสร็จครับ ทีนี้เราก็มาไล่ยึดน็อต ที่เราถอดไว้นะครับ นี่ครับ ยึดน็อตเสร็จแล้ว ขั้นตอนการยึดน็อตไม่ต้องบอกนะครับ ก็ยึดน็อตตามที่เราถอดออกมา เราก็เทสอีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆ โอเค จบคลิป